น้ำตาไหลกลางรายการ เผยสาเหตุเลิก ธันวาเขาไม่ชอบ เปิดใจกรีน อัษฎาพร หลังประกาศเลิกธันวา จบความรัก แปด ปี มดดำบอกอย่าร้องไห้นะ เรียกว่าทำเอาแฟนๆต่างก็เสียดาย หลังจากที่กรีน อัษฎาพร ได้เลิกลากับแฟนหนุ่มธันวาสุริยจักร เปลี่ยนสถานะจากคนรักเหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน ล่าสุดกรีนได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉ หลังกลับมาโสดอีกครั้ง เริ่มต้นรายการมดดำถึงกับบอกว่าอย่าร้องไห้นะ ก่อนหน้านั้นมดดำโทรไปหาสาวกรีนก็ยังร้องไห้อยู่ ทางด้านกรีนบอกว่าตอนนั้นมันยังสดๆอยู่ ซึ่งมดดำก็เท้าความว่าธันวาอยู่ในทุกช่วงเวลาของของชีวิตกรีนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเงิน ซึ่งกรีนก็เสริมอีกว่าเขาก็อยู่ทุกช่วงชีวิตของเราตั้งแต่คุณพ่อยังอยู่ มดดำบอกว่าคู่นี้เริ่มรักกันก็เจอวิกฤตเลยพ่อป่วยจะจัดงานพ่อก็ต้องเริ่มจากการขายรถก่อน และตอนนั้นธันวาก็ยื่นมือเข้ามาช่วย เริ่มจากเพื่อนช่วยเหลือกันมา เรื่องปกติในมุมของความรักตีกันบ้างทะเลาะกันบ้าง และกรีนยังบอกอีกว่าเขามีมุมที่ดีมากๆหลายสิ่งที่เขาเป็นกำลังใจ ให้คำปรึกษาที่ดีมาตลอด มันไม่ได้มีใครบอกเลิกใคร และมีช่วงหนึ่งที่สาวกรีนบอกว่าธันวาเองก็มีเป้าหมายของตัวเอง และกรีนเองก็มีเป้าหมายของกรีน เขาก็จะแบบว่าอนาคตคงไม่ได้เป็นพระเอกตลอดไป และเขาเองก็ไม่ได้มองเรื่องการแสดงขนาดนั้น เขาไปสายธุรกิจแล้วถามว่าหนูอยากไปสายธุรกิจไหมหนูก็อยากทำแต่หนูยังทำอาชีพการแสดงอยู่ หนูชอบหนูรัก หนูอยากเล่นหลายๆเรื่องหลายๆบทบาท หนูยังอยาก มันก็เลยเหมือนค่อยๆไปคนละทาง พอเราทำงานในวงการต้องทำคอนเทนต์ ต้องทำ พี อาร์ ต้องมีการทำนู่นทำนี่ แต่ธันวาเขาไม่ชอบ ก็เลยมี detail เล็กๆตรงนี้เกิดขึ้น คนที่เป็นคู่กันก็น่าจะรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆ มันก็สามารถกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ อย่างเรื่องถ่ายรูปไม่ได้รอกัน ไม่ได้อดทนที่จะรอ ผู้หญิงก็อยากจะถ่ายเยอะ พอเริ่มครั้งที่หนึ่ง สองก็โอเค พอครั้งที่สิบก็เลย แบบว่างั้นเราไม่ชวนเขาดีกว่า เดี๋ยวเราไปเอง มันเลยเกิดระยะห่าง และที่บ้านธันวาที่ประเทศลาว ด้วยอายุด้วยอะไรหลายๆอย่าง ก็อยากจะแต่งงาน แต่เรายังไม่พร้อม กรีนอยากอยู่ support ครอบครัวก่อน และมีช่วงหนึ่งกรีนบอกว่าธันวาเดินไปบอกแม่ของกรีนเรื่องที่จะยุติความสัมพันธ์กัน ซึ่งตอนที่จะคบกันก็บอกแม่ พอจะยุติความสัมพันธ์กัน เขาก็ไปบอกแม่ระหว่างนั้น ทำเอาสาวกรีนกลั้นน้ำตาไม่ไหว น้ำตาไหลพรากกลางรายการ